ดูเห็นหัวซิตี้ลำไรลำไร
นี่ไม่เมาไม่เลือกเลยนะ
ดูหน้าดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
ลมนะ
โอ้ย
เฮ้ยมาตอนไหน
มันกลัวมึง
เย้ย
ป้าไม่ตื่นแน่เลยกูว่า
ถ่ายแบบมึงถ่ายอะไรกันเนี่ย
ถ่ายวิดีโอถ่ายแล้วพี่โบยิ้ม
ป้าไม่ตื่นมึงเตะกูเหรอ
เอาอะไร
นี่
ไอ้มึงดูแลฝรั่งด้วยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
โอ้ย
ถ่ายกูบ้างถ่ายกูบ้างกูอยากไปถูกร่วม
ฮะ
เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ให้กูแล้วกูไม่ได้มา
เอากุญแจ
กูไม่ได้มา
แล้วคนนี้คือใคร
ไม่รู้
ออยโทรตามแล้วก็
กูแวะมา
มึงอย่าลืมกินแล้วโทรให้กูด้วยนะเว้ยข้างหน้า
อย่าลืม
เขาหลับอยู่
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้โทรก็ไม่เอาโทรศัพท์คุณกิตป่วยเป็นไรคะป่วยเป็นไรคะ
ไม่มี
คุณกิตป่วยเป็นไรท้องเสีย
เสียง
เพราะว่าเรากินลำป่วยคุณกิต
เดี๋ยววันนี้ทุกคนไปพบผมที่โต๊ะด้วย
อย่าลืมนะ นั่งในแมนนี่เจอนะ
น้ำตาลมุกใหญ่ใช่ไหมนี้
ไม่มูใหญ่เนี่ย
ไหนป้าออกมา
มีป้าโทรแล้ว
เฮ้ยแม่งถ่ายหลักฐานไม่แบล็กเมล์กูใช่ไหมเนี่ย
ฝรั่ง
แขวนไว้หน้าบ้านเนี่ย
กูมียิ่งกว่าที่มึงคิดอีก กูจะบอกให้ กูไม่บอกหรอก แมวออ
โดนแน่เปรม
แต่มึงโดนไปแล้วไอ้เหี้ย3 ดอกอะ
ไม่น่าเลยไม่รู้ตัวที่เขาใหม่เนี่ย
กล้อง3ตัว
เรามาหาเรียบร้อยกัน